Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญา และแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียงที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งเรื่องว้าวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night นั่นเองค่ะ ก่อนอื่น เราอยากให้ทุกคน หลับตา นึกถึงร่างกายของเรา ที่ค่อยๆจมลงไปในเตียงนุ่มๆ สัมผัสอากาศเย็นๆ ที่เข้ามาปะทะร่างกาย ทำตัวให้สบาย ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน ตั้งแต่หัว จรดปลายเท้า สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ได้จบลงแล้ว เราได้พยายามทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคน วางความกังวลทั้งหลาย ความโศกเศร้า ความโมโหทั้งหมด ทิ้งเอาไว้ที่นอกประตู อารมณ์แง่ลบ ได้มลายหายไปจนสิ้น ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไป ในคืนนี้ เรามาเตรียมร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมที่จะเข้านอน ดีกว่าค่ะ รู้สึกเหมือนกันไหมคะว่า ทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนกงล้อแฮมสเตอร์อยู่ตลอดเวลา เราต่างก็วิ่งจากจุดหนึ่ง ไปยังจุดหนึ่งเสมอ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คงเป็นเหมือนการที่พอเราทำเป้าหมายหนึ่งในชีวิตสำเร็จ เราก็มักจะมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายต่อไปทันที ซึ่งการที่ชีวิตของเราเป็นเช่นนี้ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่า เราไม่ค่อยมีเวลามากพอที่จะใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆ จนสุดท้ายก็ทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายกับชีวิต หรือบางครั้งก็อาจรู้สึกผิดกับตัวเองขึ้นมาว่า ทำไมเราถึงละเลยตัวเองไปได้มากขนาดนี้ จริงๆแล้วสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องวิ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา ก็คงเป็นเพราะเรากำลังอาศัยอยู่ในโลกที่ให้ความสำคัญกับความเร็วและความ productive ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็มีแต่คนแนะนำให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเรามักจะให้ค่าให้ความสำคัญกับการเร่งรีบหรือความกระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลา อยู่ที่บ้านพ่อแม่ก็คาดหวังให้เราตื่นเช้ามาใช้ชีวิต พอตื่นสายก็ถูกมองว่าขี้เกียจ นอนกินบ้านกินเมือง ทั้งๆที่วันนั้นเป็นวันหยุดที่เราเฝ้ารอมาทั้งอาทิตย์ พออยู่ที่ทำงาน ผู้คนก็คาดหวังให้เราทำงานเสร็จเร็วๆ ทำงานให้ได้เยอะๆ แถมยังต้องทำให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งสวนทางกับเวลาที่มีให้อีกด้วย เรามักจะมองว่าการทำตัวยุ่งๆในแต่ละวัน คือหนทางที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ยิ่งทำมาก ผลตอบแทนก็ยิ่งมาก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเราถึงใช้ชีวิตแต่ละวัน แบบต้องพยายามยัดเยียด และทำทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลองนึกภาพชีวิตปกติของคนเรา ในวันวันหนึ่ง เราต้องทำงานยาวนานหลายชั่วโมง ต้องเช็คอีเมลและโทรศัพท์ตลอดเวลา พอเลิกงาน เราก็ต้องหาเวลามาพัฒนาตัวเอง หรือไม่ก็ต้องใช้เวลาไปกับการดูแลลูกๆ หรือคนในบ้านคนอื่นๆ แค่ลองคิดภาพแบบนี้ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ เพราะการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบเช่นนี้ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและใจของเราได้จริง อย่างน้อยๆเลย การพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง ภายในระยะเวลาอันสั้นบ่อยๆ อาจนำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง และอาการหมดไฟได้ และแม้ว่าการทำอะไรหลายๆอย่างได้สำเร็จ จะทำให้เรารู้สึกว่า เราเข้าใกล้ความสำเร็จและเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็จะไม่รู้สึกมีความสุข และไม่พึงพอใจกับชีวิตอยู่ดี เพราะเราขาดการเชื่อมต่อกับสิ่งรอบข้าง เราพลาดความสวยงามและโอกาสที่อยู่รอบตัว เราไม่สามารถชื่นชมช่วงเวลาณปัจจุบันได้ เพราะมัวแต่วิ่งตรงไปข้างหน้า อยากให้ทุกคนลองสังเกตตัวเองกันดูว่า ทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่น เราเผลอนัดหมายซ้ำซ้อน ลืมนัดที่นัดไว้กับคนสำคัญอย่างครอบครัว หรือไม่เหลือกระทั่งเวลาให้ตัวเอง จนลืมกินข้าวดื่มน้ำ หรือแม้กระทั่ง ไม่ปล่อยให้ตัวเองได้ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า ถ้าใครกำลังเป็นเช่นนี้อยู่ ก็คงถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อพาตัวเองออกมาจากวงล้อแฮมสเตอร์ ที่ต้องวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา เมื่อเราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเกินไป สิ่งที่เราควรทำก็ตรงกันข้าม คือการชะลอตัว หรือก็คือการใช้ชีวิตให้ช้าลง เชื่อไหมว่า แค่เราใช้ชีวิตให้ช้าลงสักนิด เราก็จะเติมเต็มความสุข และความสบายใจให้กับตัวเองได้ แต่บางคนกลับไม่สามารถชะลอตัวเองลงได้ เพราะอย่างที่กล่าวไปว่า เราให้ค่าให้ความสำคัญกับความยุ่ง ความเร่งรีบ เรามักจะมองว่า คนที่มีงานทำเยอะๆ ทำตัวยุ่งๆ ดีกว่าคนที่นั่งอยู่เฉยๆ ดังนั้นแล้ว บางคนจึงมองว่าการพักผ่อน และการผ่อนคลายถือเป็นการให้รางวัล ที่เกิดขึ้นได้เฉพาะหลังจากที่เราทำงานหนักเพียงพอแล้วเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราควรเดินให้ช้าลงสักนิด พักผ่อนระหว่างทางสักหน่อย ชื่นชมบรรยากาศรอบข้างสักเล็กน้อย แล้วเราจะค้นพบความสงบสุข และความสบายใจมากขึ้น หากใครไม่รู้ว่าควรเริ่มก้าวให้ช้าลงยังไง แน่นอนว่าวันนี้เราก็มีวิธีอันแสนเรียบง่าย ที่ทุกคนสามารถทำได้มาฝากกันค่ะ อย่างแรกให้ผ่อนความเร็วลงด้วยการหาพื้นที่อันเงียบสงบ เพราะพื้นที่ที่มีเสียงดัง หรือมีความเคลื่อนไหวเต็มไปหมด สามารถกระตุ้นระบบความเครียดของเราให้ตื่นขึ้นมาได้ อีกทั้งยังทำให้ร่างกายของเราทำงานหนักเกินไปอีกด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราควรใช้ชีวิตให้ช้าลงสักหน่อย อาจจะทำได้โดยการหลีกหนีจากเมืองที่ผู้คนพลุกพล่าน และมีเสียงแตรทั้งวันทั้งคืนบ้าง เมื่อเราหาพื้นที่ที่ช่วยให้กายและใจสงบได้ มันก็จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้ช้าลงตามไปด้วย เพราะไม่มีอะไรมากระตุ้นความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าต้องตื่นตัวตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตช้าลง คือการฝึกสติด้วยการนั่งสมาธิ เพราะในแต่ละวัน สมองของเราต้องคิดอะไรอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะครุ่นคิดเกี่ยวกับอดีต กังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือเครียดกับเวลาณปัจจุบัน เรียกได้ว่าต้องใช้พลังสมองทั้งวันเลยทีเดียว ไม่ว่าร่างกายจะเคลื่อนไหวช้าแค่ไหน แต่สมองก็ยังคงต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงควรเคลียร์ความคิดด้วยการทำสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบ และให้สมองได้มีเวลาพักบ้าง อีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้คือ การใช้เวลากับโทรศัพท์ให้น้อยลง เพราะในแต่ละวันเราเจอเรื่องหนักๆมามากพอแล้ว เราต้องการเวลาพักผ่อน เพื่อให้สมองและร่างกายฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า ลองนึกภาพดูว่า หากวันเหนื่อยๆแบบนี้ แล้วเราหยิบจับโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น อะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าเราก็จะยิ่งรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม เพราะโซเชียลมีเดียมีข่าวสารมากมาย ที่สามารถบั่นทอนจิตใจเราได้ในทุกๆวัน การรับข้อมูลจำนวนมหาศาลในเวลาอันสั้น ก็จะยิ่งทำให้สมองของเราล้า นอกจากหยุดจับโทรศัพท์แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรทำ คือการออกไปหาอะไรทำข้างนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกตัวเมือง เพราะมีงานวิจัยชี้ว่า การเดินทางไปยังพื้นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตช้าลงได้ ทำให้เราหยิบนาฬิกามาดูเวลาน้อยลง หรือก็คือเราจะเพลิดเพลินกับสิ่งรอบตัวมากขึ้น ซึ่งมันจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย สบายใจกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้น อย่างแน่นอน อีกวิธีหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนทำมากๆคือ ให้พยายามใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้น เพราะทุกวันนี้เรายุ่งมาก พอทำอย่างหนึ่งเสร็จ ก็ต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งต่อ จนทำให้เราไม่มีเวลาทำสิ่งที่เราชอบจริงๆ สำหรับบางคนแค่ทำงานก็อาจจะกินเวลาครึ่งค่อนวันแล้ว บางทีก็มีงานล่องหนมาให้ทำทุกวัน เพราะเดี๋ยวคนนู้นก็วานที คนนี้ก็วานที ดังนั้นเราจึงควรหาเวลาให้ตัวเองได้ไปทำอะไรสนุกๆมากขึ้น อาจจะเริ่มด้วยการพูดปฏิเสธคนอื่นให้มากขึ้น สร้างขอบเขตให้ตัวเองว่าจุดไหนที่เราสามารถทำงานให้คนอื่นได้ และจุดไหนที่เราไม่สามารถทำได้จริงๆ หลังจากนั้น เราก็จะมีเวลาไปทำสิ่งอื่นๆมากขึ้น อาจจะเป็นการมีเวลาทำอาหารเย็น แทนที่จะไปกินข้าวข้างนอก หรืออาจจะเป็นการมีเวลาออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้าน ในตอนท้ายๆของวันบ้างก็ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนขึ้นอยู่กับการจัดสรรเวลาให้กับตัวเราเอง นอกจากหากิจกรรมทางกายให้ตัวเองสบายใจแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย คือการชะลอความคิด เพราะการที่เรารู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายมากเกินไป ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพราะว่าในหัวของเรามีความคิดยุ่งเหยิงเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือให้ชะลอความคิดของตัวเองลงบ้าง โดยเราอาจจะดึงความคิดนั้นออกมาแล้วจดใส่กระดาษ เพื่อไม่ให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆ จนสมองเกิดอาการเหนื่อยล้า หรือบางทีเราก็อาจจะหยุดความคิดไว้ก่อน แล้วไปวิ่งหรือไปอาบน้ำเย็นๆ เพื่อลดความฟุ้งซ่านในหัว อีกวิธีที่ทำได้ง่ายๆ และเห็นผลได้แน่นอน คือการหายใจช้าๆ เพราะจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายของเราทำงานปกติ โดยระบบนี้จะทำงานถ่วงดุล ระบบประสาทซิมพาเทติก ที่เป็นระบบต่อสู้หรือหนีของเรา ดังนั้น พอเราเปิดระบบประสาทพาราซิมพาเทติกแล้ว ร่างกายของเราก็จะช้าลงและผ่อนคลายมากขึ้น จริงๆแล้วยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตช้าลง และเพลิดเพลินใจมากขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของอาหาร เนื่องจากมีการศึกษาพบว่าการกินอาหารเร็วๆ มีความสัมพันธ์กับโรคอ้วน และในทางกลับกัน การกินอาหารช้าๆนั้น สัมพันธ์กับความหิว และปริมาณแคลอรี่ที่ลดลงด้วย อีกทั้งการกินอาหารช้าๆ ยังทำให้เราได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ได้ใส่ใจกับกลิ่นและรสชาติของอาหารตรงหน้ามากขึ้น ซึ่งนอกจากมันจะทำให้เราได้ประสบการณ์ที่ดี ได้รับความเพลิดเพลินใจจากการใช้ชีวิตให้ช้าลงแล้ว ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย เพราะมันจะช่วยให้เราเคี้ยวข้าวละเอียด และช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น นอกจากนี้เรื่องการตัดสินใจ ก็เกี่ยวข้องกับความสุข และความสบายใจของเราด้วยเช่นกัน เพราะการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ และรีบเร่งตัดสินใจ อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่ดีได้ การชะลอการตัดสินใจลง จะทำให้เราคิดได้อย่างมีวิจารณญาณ พิจารณาเหตุและผลอย่างรอบด้านมากขึ้น เมื่อเราตัดสินใจได้ดีแล้ว ก็จะช่วยป้องกันความเครียดได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิต เหมือนวิ่งอยู่บนกงล้อแฮมสเตอร์ตลอดเวลา ลองใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้าง เพราะมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ตัดทอนความเครียดออกจากชีวิตไปได้บางส่วน ลองให้ความสำคัญกับการดูแลหัวใจตัวเองบ้าง แล้วจะพบว่า สุดท้ายแล้ว เราสามารถมีความสุข และความสบายใจได้ เพียงแค่เริ่มต้นใช้ชีวิต ให้ช้าลง หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นนะคะ พบกันใหม่ ใน EP ถัดไป Good Night ค่ะ